วันนี้เรามาดูตังเฟอร์รารี่กันว่าเฟอร์รารี่มีตังเยอะไหมมาดูกันแล้ว ดูดูจีดู นี่ดูรหัสอะไรอะ มันจะเป็นรหัสอะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย มันไม่มีตัวเลขอะดูใกล้ๆสิ มันไม่มีตัวเลขเลย มันจะเป็นอะไรนะ มันจะเป็นพริก แล้วก็เฮ้ยมันมีตัวเลขด้วยมันหลุดด้วยใส่ไปให้ เดี๋ยวเขารู้ว่าเรามาแอบมาดูตังค์ฮึบพริกแล้วก็อะไรเนี่ย อะไรดิ ต้นไม้เออไอ ติมเฟอร์รี่ชอบกินไอติมเฟอร์รี่ชอบกินไอติมเอาไม่ได้ อย่างนั้นลองดูเอ๊ะปลาเฮ้ยอันนี้เฮ้ยเฟอร์รี่ชอบกินอันนี้ ใช่ แล้วก็เค้กเฮ้ยอันนี้แล้วก็เค้ก
Please verify the fingerprint.
เฮ้ยเปิดได้ด้วยเฮ้ยเปิดได้ไหมเฮ้ยมีสแกนนิ้วด้วยอ่ะเดี๋ยวดูดิมันสแกนนิ้วได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาใหม่สิมันเหมือนเปิดได้แล้วอ่ะ นี่
Please
ซูชิเค้ก
verify
สแกนนิ้วได้ไหม
password correct. The door will open.
เฮ้ยเปิดได้ด้วยเฮ้ย เปิดได้ด้วยทุกคนมาดูกันว่าข้างในมีอะไรแล้วสิ ว้าวอุ้ย อะไรเนี่ยขุมทรัพย์เฟอร์รารี่เหรอเนี่ยดูสิ ทุกคนดูกันดูสิมีได้เยอะนะดูสิดูสิ ได้ ได้เยอะมากเลย
แม่ขอโทษนะ
มาดูทุกคนดูสิ
ทำอะไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ยเฟอร์รี่มาเจอด้วย ไม่แม่เห็นตังอยู่ในเนี้ยแม่กดได้ด้วยแหละแต่เป็นของเฟอร์รี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเราเอาไว้เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวเฟอร์รี่จะด่านะเอาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ปิดไว้ ขโมยของคนอื่นไม่ดีนะคะทุกคนเก็บไว้ให้เฟอร์รี่นะคะทุกคนต้องรู้จักหยอดกระปุกออมสินนะคะ รู้ไหมเฟอร์รี่ก็หยอดออมสินต้องเก็บตังค์เพื่ออนาคตนะคะถูกไหมคะ เฟอร์รี่บอกเพื่อนๆยังไงให้เก็บตังค์ยังไง
ต้องเก็บตังค์นะคะ เผื่ออนาคตเราไม่มีตังค์เราก็เลยต้องใช้เงินออมสินแทนเราก็ต้องเก็บตังค์นะคะ
เอาไว้ค่ะ